สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้เราจะมาแยกไหลของเจ้าแบล็กเมจิกนะคะ ไหลบอนดำค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะเขาแตกยอดออกมาแล้วค่ะ ดูสิ พอดีเราเห็นเขาแบบเบียดกับกระถางเนาะ เราก็เลยจะแยกเขาออกมานะคะ แล้วเราก็ได้เตรียมกระถางเตรียมดินไว้แล้วนะคะ ดินข้างล่างเราก็ใส่ดินเหนียวลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อว่ามันจะได้ชุ่มชื้นเนาะ จะได้ไม่แห้ง เพราะว่าเจ้าบอนดำอ่ะเขาชอบน้ำนะคะ เราก็จะต้องให้ดินเขาเปียกๆนิดนึงนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยากค่ะ เราก็ตัดเลยนะคะ ตัดตรงนี้ แล้วเราก็เอาไปใส่ในกระถางเลยนะคะ เพราะว่าเขามีรากออกมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ รากงอกออกมาแล้ว เราก็เอาใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ ง่ายๆเนาะ เพื่อที่แบบว่ารากเขาจะได้อยู่ในกระถางใหม่ กลบนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใช้ความรุนแรงนะคะ เพราะเดี๋ยวรากเขาก็จะเดินลงดินเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะรดน้ำให้เขานิดนึง ประมาณนี้ เดี๋ยวพอเขาแบบแข็งแรงดีแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางให้นะคะ โอเค ส่วนไหลนี้ก็ยังมีข้ออยู่นะคะ ก็สามารถแยกออกมาอีกต้นหนึ่งได้นะคะ แต่เรายังไม่แยกนะคะ รดน้ำเลยนะคะ การดูแลก็รดน้ำตอนเช้าๆนะคะ หรือว่าตอนเย็นอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือจะเลี้ยงในน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าพวกตระกูลบอนดำพวกนี้เขาจะชอบน้ำค่ะ ก็ง่ายๆประมาณนี้เนาะ สามารถสร้างอาชีพได้นะคะ ปลูกบอนสีบอนดำบอนอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ